Smiley, smiley, little boy, jumping.
ตอนนี้เราวาร์ปมาที่พัทยานะคะ ในรอบ สี่ ปีเนาะเราก็ตามรีวิวมาเหมือนกัน ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ วันนี้เราก็สั่งไปหลายเมนู เดี๋ยวดูว่าเป็นเมนูอะไรบ้าง ที่ห้ามพลาดเลยคือข้าวเปล่า เออ ว่าข้าวเปล่าจะอร่อยยังไงเดี๋ยวรอดู ประชันไปเลยว่าที่ไหนมันเลิศ ตอนนี้อันดับหนึ่งให้ที่ชุมพรเดี๋ยวเรามากินลองมาชิมร้านนี้ อันนี้คือยำวุ้นเส้นโบราณที่ถูกต้อง หืม
สู้ชุมพรได้ปะ
หืมอุ้ยชุมพรต้องตกอันดับแล้วเหรอ อันนี้อร่อยมากร้อยแปดสิบอันเนี้ยวุ้นเส้นแบบดูดิวุ้นเส้นไม่อืดอะวุ้นเส้นมันต้องอย่างนี้อะคืออยากให้ทุกคนที่ขายยำวุ้นเส้นดูสิ่งนี้ <laughs> ลองชิมน้ำก่อนนะ เพราะว่าไม่เคยชิมเลย ว่ารสชาติจะเป็นยังไง อุ้ยกลิ่นดีอุ้ยแปลกแต่อร่อยมากเลยอ่ะ มันไม่เหมือนต้มยำ มันไม่เหมือน มันจะหอมกลิ่นใบโหระพามาก อร่อยปะหวานหวานเค็มเค็ม
อืมแปลกๆแต่อร่อย
แต่อร่อยเออกลิ่นตะไคร้กลิ่นกลิ่นโหระพาคือขึ้นมาเลย
อืม
แล้วก็จะมีหวานหวานเค็มเค็มแบบนัวนัวคือกินกับข้าวอร่อยอะรสชาติแบบเนี้ย อันนี้คือทุกคนแบบที่มาร้านนี้คือ proudly present มากว่าคือข้าวที่เนี่ย คือดีเลิศประเสริฐศรีเพราะว่าเป็นข้าวคลุกดอกเกลือ เดี๋ยวชิมข้าวเปล่าๆก่อนว่าจะเป็นรสชาติยังไง เหมือนจะมีกลิ่นแบบผัดๆมาแล้วว่ามันจะเป็นเหมือนข้าวที่เขาหุงกระดอกเกลือ แล้วเอาไปผัด มันจะมันๆแล้วมีเค็มปลายลิ้น ซึ่งมันเอามากินกับกับข้าวที่เป็นพวกแกงไทยแกงอะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบมันกินแล้วมันหยุดกินไม่ได้อะมันมีความมันนัวเนาะมาโหจริงๆทุกคน อันนี้จะจะชื่อเมนูว่าเซตคู่รัก ก็คือในนี้จะเป็นแกงคั่วหอยหวาน แล้วก็อันนี้เป็นปลาทูหอม วิธีกินก็เดี๋ยวเราบีบมะนาวแล้วก็คลุกๆกินกับพวกพริกอะไรแบบ แล้วก็เมนูนี้ที่คิดว่าถูกโต๊ะที่มาน่าจะต้องสั่งก็คือ กุ้งทอดเกลือ เดี๋ยวเราลองชิมนะว่ามันจะรสแค่ไหน ชิมอะไรก่อนดีอะเนื้อหอยหวานจุกๆ แล้วก็มาโรยที่ข้าว กินไปเลยคำใหญ่ๆ หืมกลิ่นดี ร้อน หืม แกงคั่วที่ถูกต้อง รสชาติแบบ มันนัวถึง หอยกรุบๆไม่เหนียว ใส่พริก ใครจะมาแนะนำให้จอง ก็อร่อยตามสไตล์ปลาทูหอม มันกินด้วยกันนะแล้วมันแบบมันเข้ากันไง ลองน้ำจิ้มก่อนนะ โห <laughs> มาค่ะ เริ่ม วิธีกินก็คือเราต้องเอามันเนี่ยมันมันเนี่ยมันมันนะ มาราดข้าวอย่างนี้ฉ่ำๆเสร็จปุ๊บ เราก็เอากุ้งเลยจ้ะชิ้นโตๆมาแปะไว้ที่ข้าว และเราก็ ไปตักซีฟู้ดมาราด แบบฉ่ำๆนี่มาดูนี่มาดูนี่ มันกุ้ง และเนื้อกุ้งและน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม อุ้ยเธอคิดว่าฉันเวอร์นะ เธออาจจะคิดว่าฉันเวอร์แต่ขอร้องถ้ามาร้านนี้คือขอร้องอันเนี้ยให้สั่งคือถ้ามีตังมาห้าร้อยคือสั่งอันนี้กินอย่างเดียว ไม่ต้องสั่งอย่างอื่นไปจ้าไม่ไหวแล้วไม่ถ่ายแล้วขอกินก่อนนะ อยู่ที่ หาดจอมเทียนนะคะก็คือตรง Rabbit in the Moon ก็คือว่าตรงนี้เป็นจุดแบบว่าเขาน่าจะถ่ายกันไปห้าล้านแปดหมื่นคนแบบจนคนไทยผู้หญิงที่แบบว่าคนไทยมีสิบล้านถ่ายไปแล้วเก้าล้านเก้า
ไอ้หนูแผนเราว่าไง แผนการถ่ายวันนี้
แผนการถ่ายวันนี้ทำไงให้หยุดรถได้ก่อน แผนการถ่ายวันนี้ก็คือเอาตัวรอดจากการโดนรถชนค่ะคือเขาบอกต้องมาสักประมาณเจ็ดโมงแปดโมงใครอยู่พัทยาก็มารอเลยแต่ถ้าใครนั้นก็ หนีไป
Smiling, smiling, little boy, jumping puppy, puppy world. Well, like a fairy tale comes true. It might be, might be your good time, pumping sweet cake, Cookie friends. Well, this is my place for you. Still I remember and feel your December. 'Cause I found Mister Wonderful. I think of happy day. Wake up, lazy birds. Where is your home? Only there. It makes me feel free. Don't be worried, don't say bye. Just a little, it makes me smile. I need a little time from you. Still I remember and feel your December. 'Cause I found Mister Wonderful. I think of happy day. Still I remember and feel your December. 'Cause I have Mister Wonderful. And hello, little things. When you walk by, feel like dancing. What isn't this wonderful world? Don't be afraid of yourself.
ตอนนี้ก็กลับมาบ้านแล้วนะคะ
Wild and silly,
นี่ลูกสาวคิดถึง
just be true. It's time to live
อืมทริปนี้พัทยาในรอบสี่ปีรู้สึกว่าเออเฮ้ยค่าที่พักก็ถูกแล้วก็ดีด้วย หรือเราไม่ได้ไปนานมันก็เลยรู้สึกมีอะไรให้ทำอืมถือว่าประทับใจอยู่นะพัทยาในรอบสี่ปีคาเฟ่อย่างขึ้นอย่างกระดอกเห็ดเลย เราก็ไปคาเฟ่มาประมาณ สองสาม ร้านนะคะ ก็ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันใหม่
And seal your December.